นี่ก็สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับเช้าวันรัฐธรรมนูญวันที่สิบธันวา นะครับก็ จริงๆผมคิดว่าโดยคอนเซปต์คุณสุพนัทได้อธิบายไปทั้งหมดแล้วที่เกี่ยวข้องกับรัฐสวัสดิการประวัติศาสตร์ที่มันเคยเกิดขึ้นประวัติศาสตร์ที่มันเคยมีมา แต่สิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นต้องย้ำครับ ว่าเวลาที่เราพูดถึงแนวคิดรัฐสวัสดิการหรือว่าแนวคิดสังคมนิยม ทำไมคนไทยส่วนมากถึงรู้สึกเกลียดกลัวและรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอื่น สิ่งที่ผมอยากย้อนครับเรื่องเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเพราะว่า สถาบันกษัตริย์ กองทัพ รัฐบาลชนชั้นนายทุน ใช้เวลามากกว่าครึ่งศตวรรษ ในการใช้งบประมาณปีหนึ่งมากกว่าแสนล้านบาทในการโฆษณาว่าสังคมนิยมนี้คือปีศาจร้าย สังคมนิยมนี้คือผู้ร้ายของสังคม และความเหลื่อมล้ำในประเทศนี้เป็นสิ่งที่ปกติไม่สามารถแก้ไขได้ ดังนั้นถ้าเราเติบโตมาในสังคมที่เรามองว่าความเหลื่อมล้ำนี้เป็นสิ่งที่ปกติและมีการโฆษณาอย่างยาวนานของ ชนชั้นนำ ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจครับที่เราจะรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่แปลกมาก เมื่อเราอยู่ในสังคมที่เหลื่อมล้ำมากๆพอเราเจอความเสมอภาคเพียงนิดหน่อย ก็จะมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผิดปกติ ผมย้อนไป ในบริบทต่างประเทศครับเมื่อปีที่แล้วไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยเท่านั้น แต่เป็นทั่วทั้งโลกเลย ตื่นเต้นกับนายกรัฐมนตรีผู้หญิงที่อายุน้อยที่สุดในโลก ที่สาธารณรัฐฟินแลนด์ ประเทศที่คนมีความสุขที่สุดเสมอภาคมากที่สุด แล้วก็มีเสรีภาพมากที่สุดประเทศหนึ่งของโลกทุกคนตื่นเต้นกับซานนามาริน อายุสามสิบสี่ปีเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงที่อายุน้อยที่สุด ซานนามารินมาจากชนชั้นแรงงาน แม่เลี้ยงเดี่ยว และเป็นครอบครัว แอล จี บี ที คือแม่แต่งงานกับพ่อก็เลิกแล้วก็มาแต่งงานกับ ผู้หญิงด้วยกัน นะครับถ้าในบริบทไทยครับ แค่คุณเกิดมาในครอบครัวที่เป็นชนชั้นแรงงาน ชีวิตของคุณ ก็จะวนเวียน อยู่กับความยากจน ในนี้มีตัวแทนเครือข่ายแรงงานหลายท่านผมคงไม่จำเป็นต้องพูดถึงว่าชีวิตของเราลำบากขนาดไหน จนอายุ สี่สิบห้าสิบ ปี ถ้าเติบโตในเติบโตในครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยวโอกาสที่จะได้เรียนต่อมหาวิทยาลัยน้อยมาก แต่สิ่งเหล่านี้ครับสำหรับคนฟินแลนด์คือสิ่งปกติมาก การที่ผู้หญิงจากชนชั้นแรงงานจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ สาเหตุง่ายๆครับ การที่ทำให้คนสามารถที่จะมีชีวิตโดยที่ไม่ถูกจำกัดด้วยชาติกำเนิดของตัวเอง ก็ด้วยเงื่อนไขการที่คุณเกิดมาคุณมีสวัสดิการพื้นฐานอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ต้องกังวลอย่างที่คุณสุพนัทว่าไม่ต้องกังวลว่าการเรียนหนังสือของคุณจะสามารถทำให้ คุณสามารถที่จะจบมาและสามารถทำงานได้เงินเดือนเท่าไหร่สามารถตอบแทนพ่อแม่ได้เท่าไหร่ ไม่ต้องกังวลเรื่องสุขภาพไม่ต้องกังวลเรื่องการอดออม ทีนี้ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีคนตั้งฉายาผมว่าเป็นผอ. fake news รัฐสวัสดิการนะครับคือชอบพูดว่ารัฐสวัสดิการจะเปลี่ยนโลกแบบนี้นะครับแต่สิ่งที่ผมอยากตอบโต้นะครับ ประเด็นที่ชัดๆเลย เวลาที่เราบอกว่ารัฐสวัสดิการหรือสังคมนิยมเป็นเรื่องเพ้อฝัน เราเคยตั้งข้อสังเกตถึง fake news ในระบบทุนนิยมไหม ว่ามันโกหกหลอกลวงเราขนาดไหน เขาบอกให้เราขยันทำงาน เพื่อที่จะมีชีวิตที่ดี คุณไหมตัวแทนแรงงานข้างล่างเนี่ยนะครับทำงานสัปดาห์หนึ่งกี่ชั่วโมง สัปดาห์หนึ่งหลายสิบชั่วโมง มีส่วนร่วมทางการเมืองเพื่อตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็โดนเลิกจ้าง โดนเงื่อนไขอะไรต่างๆที่ทำให้ชีวิตของตัวเองยากลำบาก คนรุ่นใหม่ที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ พยายามที่จะเรียนพิเศษพยายามที่จะมีชีวิตที่ดีลงทุนกับการเรียนพิเศษจ่ายค่าเทอมมหาวิทยาลัยแพงอย่างมากมาย จบมาหมดไป สี่แสน ห้าแสน บาทเรียนมหาวิทยาลัยนะครับรวมค่ากินอยู่ค่าหอพัก และจบมาถ้าได้จ้างตามวุฒิปริญญาตรีก็ได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน อันนี้ไม่ fake news ครับ หรือว่าอย่างพี่น้องที่ทำงาน พยายามที่จะเก็บเงินอดออมอะไรต่างๆจนอายุหกสิบปีไม่มีเงินออมอะไรเหลืออยู่เลยเพราะใช้เงินหมดไปกับชีวิตประจำวัน ไม่เคยได้ใช้ชีวิตอะไรเลยไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไรเลยแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เหลืออะไรกลับมา นี่คือข่าวเท็จอย่างมากของระบบทุนนิยมครับ ข่าวเท็จอย่างมากว่าเราสามารถมีชีวิตที่ดีได้โดยที่ไม่ต้องต่อสู้อะไรเลยไม่ต้องเรียกร้อง ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมจะวกกลับมาถึงนิยามที่อยากย้ำง่ายๆเวลาเราพูดถึงรัฐสวัสดิการนั่นคือเงินบาทแรกจนกระทั่งถึงบาทสุดท้ายของประเทศนี้ ต้องมาดูแลชีวิตของประชาชนก่อน ถ้าสามสิบบาทยังไม่ดี หลักประกันสุขภาพทั่วหน้ายังไม่ดีต้องเติมให้มันดีทุกวันนี้หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าอยู่ที่ สามพัน บาทต่อหัวต่อคนต่อปี ที่อังกฤษ หลักประกันสุขภาพทั่วหน้า เก้าหมื่น บาทต่อหัวต่อคนต่อปี ข้าราชการไทยได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อหัวต่อคนต่อปี จากงานวิจัยยืนยันว่าถ้าเราเพิ่มงบประมาณหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าจาก สามพัน บาทเป็น แปดพัน บาทต่อหัวต่อคนต่อปีใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน ล้านบาทจะทำให้คุณภาพการรักษาพยาบาลของคนไทยทุกคนเทียบเท่าข้าราชการ ตรงนี้คือเงื่อนไขใหญ่ เช่นเดียวกันครับ อย่างที่คุณสุพนัทว่าเรากลัวสังคมนิยมเพราะอยู่ในสังคมที่มันมีความเหลื่อมล้ำมากๆแต่เชื่อไหมครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ผมได้สัมผัสกับคนรุ่นใหม่ คนที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า ปี สังคมนิยมไม่ได้เป็นสิ่งที่แปลกสำหรับเขา ไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดปกติ ค้อนเคียวไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัว และความเสมอภาคไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวผมยืมคำพูดของอาจารย์ใจอึ้งภากรที่โค้ดคำพูดของอาจารย์ป่วยอึ้งภากรว่าพวกอันธพาลฟาสซิสต์ในเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า เขากลัวอะไรบ้าง เขากลัวประชาธิปไตย เขากลัวความเสมอภาคและเขากลัวอำนาจของประชาชนนี่คือสิ่งที่เขาทำกันมาโดยตลอด แต่เมื่อสามวันที่ผ่านมาครับ รัฐสภาของประเทศอาร์เจนตินาผ่านกฎหมายหนึ่งที่สำคัญมากในช่วงวิกฤตโควิดนั่นคือภาษีกลุ่มคนมั่งคั่ง เวลาเราพูดถึงภาษี ชนชั้นกลางในประเทศไทยมักจะตื่นเต้นตกใจก็กลัว แต่ในกรณีศึกษาของอาร์เจนตินาครับ เขาบอกว่าเขาจะเก็บภาษีกลุ่มคนมั่งคั่งจากทรัพย์สินของเขาไม่ว่าคุณจะเคยเสียภาษีตัวไหนมาก่อนนะ ถ้าสิ้นปีคุณมีทรัพย์สินในประเทศนี้รวมถึงทรัพย์สินที่คุณถือครองอยู่ในต่างประเทศเกินแปดสิบล้านบาทนี่กรณีอาร์เจนตินานะครับคุณต้องเสียภาษี สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พวกเราลองทายซิว่ามีคนอาร์เจนตินาที่เข้าข่ายในการเสียภาษีนี้กี่คน เราเข้าใจว่าจะเยอะใช่ไหมครับจริงๆแล้วมีเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน คน จากทั้งหมด สี่สิบห้า ล้านคน หนึ่งหมื่นสองพัน จาก สี่สิบห้า ล้านสิ่งที่ผมอยากบอกครับก็คือมีไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เราไม่ได้พูดถึงคน ห้าแสน หกแสน หรือ ห้าล้าน สิบล้านคนเลยนะครับเก็บภาษี หนึ่งหมื่นสองพัน คนอาร์เจนตินาจะได้งบประมาณเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทเพื่อเอามาใช้ในการจัดสวัสดิการและทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาและก็ผู้ป่วย ทำ earmark tax ไว้เลย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ไม่ได้น่ากลัวครับประเทศไทยคนที่มี asset หรือว่าทรัพย์สินเกิน สามสิบสาม ล้านบาท มีเพียงแค่ หกหมื่น คนทั้งประเทศ เราจะรู้สึกว่าใกล้ชิดเขาเวลาเราดู YouTube ดูชีวิตของพวกเขา แต่จริงๆแล้วพวกเราอยู่กันคนละโลกครับ คนพวกนี้เสวยสุขบนชีวิตบนเงื่อนไขของพวกเรา ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากย้ำสุดท้ายในรอบนี้ครับก็คือ เวลาเราพูดถึงรัฐสวัสดิการ มันไม่ใช่เรื่องการกดเครื่องคิดเลขว่าเอาเงินมาจากไหน พี่ๆที่อยู่สหภาพแรงงานคงทราบดี เวลาเราเจรจากับนายจ้าง มันจะเอาเครื่องคิดเลขมากดใช่ไหมแล้วบอกว่าอ่าข้อเสนอที่คุณเรียกร้องมูลค่าหนึ่งร้อยล้านบาทควายที่ไหนจะให้ อ่าอันนี้ผมจำได้เมื่อประมาณปีห้าหนึ่งใช่ไหมครับเจรจาอยู่กับ เป็นสหภาพสิ่งทอแห่งหนึ่งควายที่ไหนจะให้ ร้อยล้านสองร้อยล้านบาทแต่สิ่งที่สหภาพแรงงานยืนยันก็คือ มูลค่าที่เราทำให้แก่โรงงานนี้มันเท่าไหร่ เสื้อตัวหนึ่งคุณจ้างเราเท่านี้แต่มูลค่าที่มันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่เช่นเดียวกันครับมันไม่เกี่ยวหรอกครับว่าคุณเสียภาษีเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าเจ้าสัวเสียภาษีเยอะแล้วเขาจะอ้างว่าเขาเป็นเจ้าของประเทศนี้มากกว่าเรา แต่ต้องตั้งคำถามว่ามูลค่าหยาดเหงื่อและน้ำตาที่เราใช้กับประเทศนี้มันเท่าไหร่และนี่คือสิ่งที่เราควรจะได้กลับมา เอาวิธีการคิดเรื่องความเท่าเทียมกันกลับมาเอาวิธีการคิด ที่เป็นอุปสรรคต่อการสร้างรัฐสวัสดิการเช่น รับผิดชอบตัวเองแข่งขันอ่อนแอก็แพ้ไป ทุนนิยมน่ารักทำให้ทุนนิยมเราสามารถที่จะสามารถปกป้องดูแลทุกคนได้ ผมบอกเลยครับถ้าเรายังเห็นว่าทุนนิยมน่ารักมันง่ายมากเลย มันเกิดขึ้นเพราะว่า เราได้เศษเนื้อแล้วเราเข้าใจว่ามันเป็นสเต็ก นะครับเอาวิธีการคิดเรื่องสงเคราะห์ออกไป การมองว่าสวัสดิการเป็นเรื่องของคนจนเท่านั้นเพราะทรัพยากรของประเทศนี้มากพอที่จะดูแลเราทุกคน นี่คือเป็นหัวใจใหญ่แล้วก็เอาวิธีการคิดที่สำคัญที่สุดก็คือรัฐสวัสดิการคือน้ำอากาศอาหารของประชาชน ทุกคนสามารถพูดได้ไม่ใช่นักวิชาการไม่ใช่หมอไม่ใช่วิศวกรก็พูดเรื่องนี้ได้เป็นสิ่งสามัญปกติของทุกคนครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับ จากคำถามนี้อาจารย์ผมมีก่อนจะข้ามไปคำถามหนึ่งผมมีคำถามในคำถามเดิมว่า เอ่อแล้วประเทศไทยเราครับ คือหลายคนบอกว่าจะเป็นรัฐสวัสดิการเราต้องเป็นประเทศที่รวยมากๆต้องมีทรัพยากรเหลือแต่คราวนี้ประเทศไทยเราเรามันยังไม่ถึงจุดนั้นเราจะตอบคำถามนี้ยังไงเราเราพอเราไม่มีเงินมากพอเราก็ต้องแบบสังคมสงเคราะห์ไปก่อนต้องสงเคราะห์ต้องระบบคัดเลือกคุณต้องสัมภาษณ์เพื่อได้ทุนเรียนอะไรต่างๆอย่างเงี้ยอาจารย์ เราไม่พร้อมที่จะทำจะจะตอบคำถามนี้ยังไงครับ
ประเด็นแรกนะครับพวกประเทศรัฐสวัสดิการทั่วโลกนั้นตอนนี้เขาก้าวเข้าสู่การดูแลผู้คนอย่างเสมอภาค ก็มาจากการที่เป็นประเทศยากจน ไม่ได้มาจากการกดเครื่องคิดเลขแล้วก็คลานเข่าเข้าไปหานายทุนแล้วบอกว่าช่วยเมตตาเวทนาหน่อย สวีเดนก็เป็นประเทศยากจนมาก่อนฟินแลนด์ก็เป็นเดนมาร์กก็เป็นเป็นประเทศยากจนมาก่อน ทีนี้สำหรับประเทศไทยนั้น มันมีหน่วยงานหนึ่งผมยกตัวอย่าง เลยคือเป็นหน่วยงานด้านด้านการศึกษาเนี่ยที่มีหน้าที่ในการสงเคราะห์ให้แก่คนจน นะครับแต่งบประมาณในการสงเคราะห์ของเขาเนี่ยเขาจ้างนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเงินเดือน หกหมื่น เจ็ดหมื่น เพื่อมาพิสูจน์ว่าไอ้คนนี้จนเท่าไหร่เพื่อที่ว่าจะให้เงินช่วยเหลือเด็กปีละ สามพัน บาท อันนี้แหละคือวิธีการคิดที่มันผิดพลาด ผมบอกตัวเลขตรงนี้จริงๆผมไม่ค่อยชอบพูดเรื่องตัวเลขนะครับแต่ว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีประเทศไทย สามจุดสอง ล้านล้านบาทสร้างรัฐสวัสดิการใช้งบประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณตัดงบกลาโหม ครึ่งหนึ่งคนก็เรียนมหาวิทยาลัยได้ฟรีกันทั้งประเทศละ คุณ ตัดงบมหาดไทยครึ่งหนึ่ง คุณก็สามารถเพิ่มหมอ เพิ่มพยาบาลเพิ่มนักเทคนิคการแพทย์ได้อีกเท่าตัวหนึ่งละ เพราะฉะนั้นจริงๆมันคือ mindset สำคัญครับว่าเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้คนควรได้ไหม นะครับการกดเครื่องคิดเลขคือวาทกรรมใหญ่ที่ชนชั้นในทุนและชนชั้นนำจะพยายามบอกว่ารัฐสวัสดิการเป็นไปไม่ได้ นะครับ โอเคครับใน ประเด็นที่ได้ถามมาว่าการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แล้วก็การยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเกี่ยวข้องกับการสร้างรัฐสวัสดิการอย่างไร ในประเด็นแรกนะครับสิ่งที่ผมอยากย้ำ อีกครั้งหนึ่งก็คือ ทำไมแนวคิดสังคมนิยมมันถึงได้เบ่งบานในกลุ่มคนรุ่นใหม่อย่างมาก เพราะว่าความเหลื่อมล้ำต่ำสูง ที่อยู่ในประเทศนี้มันมากเกินไป และมันทำให้สิ่งเหล่านี้มันไม่สมเหตุสมผลที่จะทำให้เขายอมรับ ผมกวาดสายตาไปผมเห็นพี่น้องนักต่อสู้ที่ต่อสู้กันมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปี นะครับบางคนยาวนานมากกว่านั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากย้ำครับไม่ว่าท่านจะรู้จักสังคมนิยม มาในประสบการณ์ของท่านแบบใด ในความหมายแบบใด วันนี้เป็นหน้าที่ของนักต่อสู้รุ่นก่อน ที่จะต้องทำความเข้าใจสังคมนิยมตามความหมายที่ซันที่เนยหรือที่หลายคนได้พูดถึงในฐานะคนรุ่นใหม่ พวกเขาไม่ได้พูดถึงสังคมนิยมที่พ่ายแพ้ พวกท่านอาจจะเคยพ่ายแพ้มา แต่พวกเขากำลังพูดถึงสังคมนิยมที่จะชนะ พวกท่านอาจจะเคยเห็นสังคมนิยมที่ผิดพลาดล้มเหลวว่ากลายเป็นเผด็จการ แต่พวกเขากำลังจะพูดถึงสังคมนิยมที่ชนะและก็สำเร็จแบบที่เกิดขึ้นในกลุ่มประเทศสแกนดิเนเวีย ในสวีเดนนอร์เวย์ฟินแลนด์เดนมาร์ก ประเทศที่สามารถสร้างรัฐสวัสดิการได้ประเทศที่สามารถสร้างความเท่าเทียมได้ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ก่อนที่จะพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์ผมย้ำอีกครั้งต้องขอแรงจากพี่ๆพวกพี่ เจ็บปวดมาก่อน พ่ายแพ้มาก่อน แต่ความพ่ายแพ้ที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ ของเราจะไม่ถูกส่งต่อให้ไปรุ่นหลาน ส่งต่อความสำเร็จส่งต่อความชัยชนะและอย่างที่คุณรัชตะได้บอกมาว่าวันนี้เราจะเด็ดดอกราชพฤกษ์และเราจะปลูกดอกกุหลาบสังคมนิยม นะครับ วันนี้จะส่งต่อชัยชนะของพวกเรากัน สิ่งหนึ่งที่ผมอยากย้ำครับทุกท่านสถาบันกษัตริย์เกี่ยวข้องอย่างไรต่อการเป็นอุปสรรคต่อรัฐสวัสดิการ ตามที่คุณสุพนัทได้บอกมาทีแรก ข้อเสนอสังคมนิยมประชาธิปไตยและรัฐสวัสดิการที่เป็นรูปธรรมถึงขั้นเสนอเป็นพรบในขวบปีแรกของการอภิวัตสยามก็คือจากปรีดีพนมยงค์ แต่สิ่งเหล่านี้ถูกตอบโต้ต่อต้านโดยรัชกาลที่เจ็ด บอกว่าเป็นไปไม่ได้และไม่จำเป็นประเทศนี้ไม่เคยมีคนอดตายแม้กระทั่งสุนัขจรจัดเข้าไปในวัดยังขอข้าวพระกินได้คนที่อดตายคือคนที่อ้าปากไม่ได้เท่านั้นนี่เองนี่คือคำตอบโต้อย่างเป็นทางการของรัชกาลที่เจ็ดซึ่งเป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่าชนชั้นนำไม่เคยเข้าใจว่าชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่อดอยากยากแค้นเป็นอย่างไร และนี่คือชนวน ต่อการรัฐประหารครั้งแรกของประเทศไทย ยังไม่ต้องนับรวมครับการก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์ครั้งแรก นั่นก็คือการต่อต้านพรบปักป้ายข้าวเหนียวของสี่สสอีสาน นะครับเป็นการใช้คำเพื่อเหยียดหยามสสอีสานควงอภัยวงศ์ไม่พอใจอย่างมากที่ตัวเองต้องถูกเด้งจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต้องมาตั้งพรรคประชาธิปัตย์ และพยายามที่จะพูดถึงพระราชบัญญัติ ในการที่จะ ลดอำนาจของกลุ่มทุนผูกขาดมากมาย นะครับและอย่างที่ท่าน ทุกท่านทราบกันตั้งแต่ทศวรรษสองสี่เก้าศูนย์คือการพยายามฟื้นฟูบทบาทของสถาบันกษัตริย์ และเป็นอุปสรรคต่อความเสมอภาคเรายังไม่ต้องนับรวมถึง อำนาจเผด็จการที่ฆ่าชีวิตนักการเมืองแนวสังคมนิยมประชาธิปไตยหนึ่งในนั้นคือเตียงสิริขันธ์ ทวดของจุฑาทิพย์สิริขันธ์ไม่น่าเชื่อครับเวลาผ่านไปหกสิบแปดปีนะครับหกสิบกว่าปีของการตายของนักการเมืองแนวสังคมนิยมเหลนของเขายังถูกดำเนินคดีเหมือนกันประเทศนี้น่าเศร้าและอุปสรรคสำคัญนั่นก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์และเครือข่ายอนุรักษ์นิยมและชนชั้นในทุนที่เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ซ้ำไปกว่านั้น ที่ศรีไพรพูดถึงพระราชบัญญัติประกันสังคม พระราชบัญญัติประกันสังคมมีการเสนอก่อนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย แต่ไม่มีการประกาศใช้ การรัฐประหารของสฤษดิ์ธนรัตน์ คือการฟรีซการหยุดการประกาศบังคับใช้พระราชบัญญัติประกันสังคมและต้องคอยยาวนานเกือบสี่สิบปีถึงจะมีการประกาศใช้ การรัฐประหารของสื่อธนรัฐอีกด้านหนึ่งคือการฟื้นฟูบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าใครมีโอกาสอ่านหนังสือของอาจารย์ณัฐพลใจจริง ชื่ออะไรนะครับนาย นายทุนขุนศึกศักดินาและพญาอินทรี บทบาทสำคัญครับ การต่อต้านคอมมิวนิสต์ สถาบันกษัตริย์กองทัพและเจ้าสัว ทำงานร่วมกันในการปฏิเสธก้าวแรกสู่รัฐสวัสดิการที่สำคัญนั่นคือนั่นคือพระราชบัญญัติประกันสังคม การปฏิเสธครั้งนั้นจึงเป็นจุดเริ่มต้น ต่อการเดินหน้าของประเทศไทยสู่ระบบสังคมสงเคราะห์ที่ยาวนานกว่าครึ่งศตวรรษและเป็นระบบที่ล้มเหลวและทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างแสนสาหัสนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ถัดมาครับ วันนี้เราเห็นกระแสสังคมนิยมพุ่งขึ้นสูง แต่สิ่งที่ผมอยากย้อนกลับไปครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับ ระหว่างปี สองห้าหนึ่งหก ถึง สองห้าหนึ่งเก้า แนวคิดสังคมนิยมถือว่าเป็นกระแสหลักในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเพราะว่ามันเท่มันคูลมันชิค แต่สิ่งที่ทำให้กระแสสังคมนิยมกลายเป็นกระแสที่ มีการพูดถึงมากในในกลุ่มคนรุ่นใหม่และกลุ่มผู้ใช้แรงงาน นั่นคือยุคสมัยของการเปลี่ยนแปลง ยุคสมัยของความเสมอภาค อย่างที่คุณสุพนัทได้บอกถึงบทบาทของพรรคสังคมนิยมแต่ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า ไม่มีเหตุการณ์ใดที่สามารถเชื่อมโยงกับสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ชัดเจนกว่าเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า อีกแล้วครับและเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า ก็คือจุดเริ่มต้น ครั้งสำคัญที่ทำให้ความเสมอภาคกลายเป็นสิ่งผิดปกติในสังคมไทย เวลาผ่านไป สี่สิบ กว่าปี มิตรสหายที่เคยต่อสู้ใน หก ตุลาคม สองห้าหนึ่งเก้า บางคนกลายเป็นสลิ่ม บางคนรับใช้อำนาจเผด็จการ ยกตัวอย่างเช่นอเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา เคยเป็น คนที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์นั้นแต่ว่าวันนี้ก็รับใช้เผด็จการเพราะฉะนั้นอย่างที่คุณสุพนัทกิ่งแก้วบอกมีเยอะครับคนที่เหยียบชีวิตเหยียบศพเพื่อนขึ้นไปเหยียบความฝันของเพื่อนไปผมยกกลอนของอาจารย์เกษมผมจำกลอนไม่ได้แต่ผมจำเนื้อความได้คือเพื่อนอย่าถามเลยว่าเพื่อนตายเพื่ออะไร เพื่อนอย่าถามเลยว่าเพื่อนตายเพื่ออะไรเพราะสิ่งที่เพื่อนตายมันมีคนเหยียบย่ำ มันมีคนเอาใช้เป็นเก้าอี้ในการที่ก้าวขึ้นไปเหยียบขึ้นไปเพื่อได้ตำแหน่งเพื่อได้รับยศถาบรรดาศักดิ์มีชีวิตที่สุขสบายแต่เพื่อนตาย และคนที่อยู่เบื้องหลังการตายของเพื่อนเขาก็ใหญ่โตจนเราไม่สามารถที่จะไปเอื้อมถึงได้นี่คือ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า อีกหนึ่งครั้งในการต่อต้านแนวคิดรัฐสวัสดิการที่มีความเชื่อมโยงกับสถาบันกษัตริย์ เราไม่จำเป็นต้องพูดถึงเหตุการณ์เสื้อแดงปีห้าสาม เหตุการณ์เสื้อแดงปีห้าสามเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากครับ ผมเชื่อว่าหลายคนคงอยู่ในขบวนการครั้งนั้น เป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าผมคุยกับลูกศิษย์ลูกหา ที่เติบโตมาเขาบอกเขาเติบโตในครอบครัวจังหวัดภาคอีสานครอบครัวคนเสื้อแดงมันคือบาดแผลในชีวิตของครอบครัวเขาที่ไม่สามารถโอออกไปได้ คำอธิบายที่ผมได้ศึกษามาปรากฏการณ์ที่ศึกษามาผ่านมาสิบปีหลายคนบอกว่านี่เป็นเรื่องของทักษิณเรื่องของการเมืองเชิงอัตลักษณ์ผมบอกได้เลยครับขบวนการเสื้อแดงคือขบวนการต่อสู้ทางชนชั้นที่ใหญ่ที่สุดที่ประเทศไทยเคยมี และปีห้าสี่ก็พิสูจน์แล้วว่าการที่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรสามารถชนะได้ในสุพรรณบุรีและหลายจังหวัดในพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม เอาชนะระบบหัวคะแนนแบบเดิมเป็นการทำลายทฤษฎีสองนักราประชาธิปไตยของอเนกเหล่าธรรมทัศน์ นั่นคือ คนธรรมดาครับคนที่อยู่กับท้องไร่ท้องนาเลือกด้วยนโยบาย เลือกด้วยสิ่งที่มันสามารถเปลี่ยนชีวิตของเขาได้ ไม่ได้เลือกด้วยการอุปถัมภ์ค้ำชูเลือกด้วยนโยบายธรรมดาพื้นฐานง่ายๆสามสิบบาทที่ทำให้ชีวิตของเขาไม่ต้องขายนา ไม่ต้องขายตัว ชีวิตที่มันสามารถจับต้องได้เนี่ยนี่คือคนธรรมดาสามารถเลือกได้แต่เราคงไม่ต้องบอกว่ารัฐประหารปีสี่เก้าและเหตุการณ์คนเสื้อแดงปีห้าสามมีความเกี่ยวข้องยึดโยงกับสถาบันกษัตริย์อย่างที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ และทุกท่าน ไล่มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ผมคุยกับ คนที่เชิญผมมาวันนี้ ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อเพราะผมจำเป็นที่ต้องใส่หน้าตาของพวกเขาทุกคนใส่ชื่อใส่ความฝันของพวกเขาทุกคนที่พวกเขาถูกดำเนินคดีคุณบอลชนินครับเชิญผมมา คุณบอลเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สนใจเรื่องรัฐสวัสดิการอย่างมาก และคำปราศัยของเขา ที่จะนำให้เขาถูกดำเนินคดีมากมายเป็นหางว่าว ผมถามว่าบอลปราศัยอะไรเดี๋ยวคนหาว่าผมพูดจายกเมฆอีกผมขอเอ่ยชื่อคุณบอล คุณบอล ปราศัยในสิ่งที่ง่ายและพื้นฐานมากบอลบอกว่าผมปราศัยในสิ่งที่ทุกพรรคการเมืองหาเสียง เมื่อปีหกหนึ่งหกสอง มีพรรคการเมืองไหนไหมครับหาเสียงว่าถ้าชนะการเลือกตั้ง จะซื้อเรือดำน้ำแล้วก็เพิ่มงบประมาณสถาบันกษัตริย์ ไม่มีครับแม้แต่พรรคพลังประชารัฐก็ไม่เคยหาเสียงว่าถ้าฉันชนะการเลือกตั้งจะเพิ่มงบประมาณ สามหมื่น ล้านซื้อเรือดำน้ำและเพิ่มงบประมาณกษัตริย์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีทุกพรรคหาเสียง เรื่องของการดูแลคนแก่บำนาญเด็ก เรียนหนังสือฟรีปฏิรูปประกันสังคมทุกพรรคหาเสียงแต่ไม่มีพรรคไหนทำผมมี inbox มากมายจากหลายพรรคการเมืองบอกว่าชื่นชมอาจารย์มากอาจารย์พูดเรื่องนี้ผมอยากบอกไปถึงสสในสภานะครับคุณมีสสห้าสิบคนแต่คุณไม่กล้าเท่าบอลชนินหนึ่งคน คุณมีสสฝ่ายค้านในสภารวมเป็นร้อยคนคุณไม่กล้าเท่าเพนกวินพริชชิวรักษ์ ไม่กล้าเท่าอัวจุฑาทิพย์สิริขันธ์ไม่กล้าเท่ารุ้งปนัสยาน่าอายครับเป็นตัวถ่วงประชาชน เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราเห็นครับชัดเจนนักศึกษาก้าวขึ้นมาพูดเรื่องความเสมอภาคปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เพื่อที่จะเดินหน้าสู่ความฝันสามัญของประชาชนทุกคนนั่นคือรัฐสวัสดิการ เปลี่ยนใหม่บาทได้ถึงบาทสุดท้ายแต่วันนี้พวกเขาถูกดำเนินคดี สิ่งหนึ่งที่ผมอยากย้ำครับ พวกเขากล้าหาญมากพวกเขายืนยัน พวกเขายืนยันในสิ่งที่ผู้มีอำนาจผู้มีอภิสิทธิ์ในบ้านเมืองนี้ไม่กล้ายืนยันแต่ไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นนะครับ คนขับแท็กซี่สามารถแปะป้ายได้ว่าไม่รับตำรวจทหาร เราเห็นภาพแม่ค้าขายเต้าหู้ แม่ค้าขายน้ำเต้าหู้คนขายข้าวมันไก่บอกว่าไม่ขอขายให้ตำรวจทหารในเครื่องแบบวันนี้ทุกคนสามารถยืนยันทำได้คนตัวเล็กตัวน้อยสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งหนึ่งที่คนธรรมดาสามัญที่เราสามารถยืนยันได้เพราะสถาบันกษัตริย์คือส่วนหนึ่งของชนชั้นนายทุนที่ใหญ่โตมากมายมหาศาลอย่างที่คุณศรีไพรได้กล่าวมาว่าพวกเขาใช้จารีตประเพณีในการกดคนให้ยอมจำนนมีผู้นำแรงงานที่ต้องโดนดำเนินคดีในเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้อยู่ในอดีต เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรายืนยันในสิทธิสามัญที่เราต้องทำให้ได้วันนี้ ประเทศเพื่อนบ้านเราไกลออกไปไม่ไกล ที่อินเดียครับ นักหยุดงานหนึ่งร้อยกว่าล้านคน สามารถนำสู่การเปลี่ยนแปลงได้ที่ชิลีครับหยุดงานเพียงแค่สามวันเท่านั้น หยุดงานเพียงแค่สามวันให้รู้ว่ามูลค่าความมั่งคั่งในประเทศนี้เราเป็นคนสร้าง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นแค่ผู้ใช้แรงงานในอุตสาหกรรมเท่านั้น แรงงานที่ไม่มีนายจ้างแรงงานอิสระต่างๆรวมตัวกันสามารถทำได้ ส่งเสียงสัญญาณว่าการต่อสู้ครั้งนี้ต้องชนะ และสิ่งหนึ่งที่ผมย้ำทุกครั้งนะครับถ้าเราไม่คุยกันในวันนี้ พวกอภิสิทธิชนจะคุยแทนเราคิดแทนเรา เหมือนในครั้งหนึ่งในปีห้าสามครั้งหนึ่งในปีสามสี่สามห้า ครั้งหนึ่งหลังปีสองสี่เจ็ดห้า วันนี้เราคุยกันว่าเอ็นเกมวันนี้คือรัฐสวัสดิการท่วนหน้าครบวงจรปฏิรูปสถาบันกษัตริย์บาทแรกถึงบาทสุดท้ายเป็นรัฐสวัสดิการ และการหยุดงานทั่วประเทศคือเครื่องมือที่เราต้องทบทวนและนำมาขบคิดกันเพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
ชัดเจนนะครับ ก็